อยู่คนเดียวเหรอ แล้วเฮงอ่ะ ยังไม่มาเหรอ
โห ปกติน่ารักอยู่แล้ว วันนี้น่ารักเป็นพิเศษนะครับ
ก็พอจะรู้ตัวอยู่นะ <laughs> ยอก โห ดูคู่นู้นดีกว่า แต่งตัวนึกว่าจะไปเดินรันเวย์
เอา
แต่สีชุดแมทกันเลย นัดกันมาเหรอ
เปล่า คือคือดูตารางสีมงคลมาเขาบอกถ้าเกิดใส่สีประมาณนี้แล้วจะเล่นเครื่องเล่นสนุกขึ้นอ่ะ
สำนักไหนเนี่ย ทำไมละเอียดจัง
เอ้ยช่างมันเถอะไม่มีอะไรหรอกปาไปเล่นกันเถอะ
เอาครับ ประตูเปิดละ เดี๋ยวคิวยาวนะ เร็ว
เออป้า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 
ไม่ใช่ครับ
อืม โอเค โอเค
ป้าป้าป้า
โหพี่ พอได้มานั่งชิวๆแบบเนี้ย มันก็เพลินไปอีกแบบนะพี่เนาะ
แต่พี่ง่วงมากเลยอ่ะ
เฮ้ยพี่ ไดโนเสาร์บุกแอ
โอ้โหเห็นไดโนเสาร์แบบนี้เนี่ยทำให้นึกถึงหนังเรื่อง จุลศิษย์ภาคหนึ่งเลย
ใช่ไหมใช่ไหมพี่ก็ดูเหมือนกันเหรอ
อืม ดูสิ ทำไมอ่ะ
ก็หนังมันเก่ามากแล้วอะพี่ ส่วนใหญ่อะนะ คนเขาย้ายไปดูแต่ภาคใหม่ๆกันอะผมก็เพิ่งเคยเจอคนที่ชอบเหมือนกันนะผม
เปล่า พี่ไม่ได้ชอบ ไอเฮงมันชอบอ่ะ มันดูจบนะ มันก็โมให้พี่ฟังไม่หยุดเลย เฮ้ย ดูไดโนเสาร์ตัวนี้นี่ สีตลกหน้าข้อตลกเหมือนไอเฮงเลย ถ่ายรูปให้มันดูก่อน <laughs> หน้าเหมือนมันเลยอ่ะ เฮ้ย ไอตัวนี้ก็เหมือน หน้าโคตรซื่อบื้อเลย <laughs> เหมือนนะ